ไม่ชีนุ้ยก่อนนะ
แม่ชีจะกราบเรียนว่าแม่ชีปลงปล่อยวางธาตุไฟได้อีกธาตุหนึ่งแล้วเจ้าค่ะ วันนี้ม้างกายธาตุดิน20อาการก็สลายเป็นดินดินคืนดินเป็นดินธรรมชาติไปแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
ธาตุน้ำก็ลงทะเลไปหมดแล้วน้ำคืนสู่น้ำเจ้าค่ะ ตอนนี้ ลมก็ลมหายใจออกไปก็แยกไม่ได้หรอกลมจาก จมูกเราหรือลมในอากาศมันเหมือนกันหมดดินน้ำลมเหมือนกันหมดวันนี้ธาตุไฟพอถึงตอนนี้เนี่ย มันก็มีความเห็นเหมือนกับเป็นพลังคลื่นความร้อนเจ้าค่ะออกไปรอบตัวเลยแล้วก็เหมือนกับนี่คือความร้อนในตัวเนี่ยกับความร้อนข้างรอบตัวเนี่ย มันความร้อนเดียวกันไฟเดียวกัน ไม่มีใครเป็นเจ้าของทั้งดินน้ำไฟไม่มีใครเจ้าของเป็นของธรรมชาติทั้งหมดเจ้าค่ะ แล้วก็ช่องธาตุอากาศช่องว่างในตัว กับความว่างรอบตัวก็คือความว่างเดียวกัน ทั้งดินน้ำไฟลมอากาศทั้งห้าธาตุ ไม่มีใครเป็นเจ้าของเจ้าค่ะทุกอย่างเป็นธรรมชาติข้างในข้างนอกเหมือนกันหมดไม่มีความแตกต่างเลยทั้งหมดสรุปได้ว่าไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ
สาธุ เอาพวกเราจะซักแม่ชีไหม เรื่องแม่ชีเขาปฏิบัติละเอียดยังไง ซักละเอียดที่ว่าแม่ชีก็สรุปเฉยๆแม่ชีก็ปฏิบัติมันยังไง มันจะได้เป็นตัวอย่างเพราะว่าหลวงตาเล่าตัวอย่างหลวงตามันต้อง หลายอย่างแล้วตอนนี้แม่ชีตัวอย่างมันจะไม่เหมือนกันแต่ละคนแต่สุดท้ายก็จบเหมือนกัน
นมัสการค่ะแม่ชีค่ะ เมื่อกี้แม่ชีเล่าถึงธาตุนี้ก็รู้สึกว่ามันมีความตัวอยากรู้ออกมาเลยมันมีความสนใจด้านนี้นะแม่ชีเล่าให้ฟังได้ไหมคะซึ่งจริงแล้วก็ 2-3 วันนี้ก็ มีความสงสัยเรื่องว่าการดูธาตุเหมือนกันอยากจะทราบว่าแม่ชีดูยังไงสอนหน่อยได้ไหมคะ
คือแม่ชีเป็นคนที่ดูจิตไม่เป็นนะคะอันนี้พูดได้เลยแต่หลวงตาก็แนะนำให้พิจารณากาย
ค่ะ
แม่ชีก็พิจารณากายหลายอย่างแต่ตอนนี้ที่ทำมากที่สุดคือม้างกายด้วยอาการ32นะคะธาตุดิน
อ๋อ
คือธาตุดินเนี่ยนะคะ เวลาเริ่มพิจารณาเนี่ย เริ่มจาก สวดอาการ32เราสวดกันเป็นกันทุกคนใช่ไหมคะเริ่มจากเกศาผมทั้งหลาย
อ๋อค่ะ
แม่ชีก็จะเห็นผมบนหัวเนี่ยร่วงไปที่พื้นดินข้างหน้าจะเป็นพื้นดิน หัวล้าน โลมาขนทั้งหลายขนคิ้วขนตาร่วงลงไปบนดินหมด ก็จะ มองดูแล้วเราไม่มีคิ้วไม่มีขนตา เกสาโลมาหน้าขาเล็บ เล็บถอดเล็บออกทีละนิ้ว ทั้งมือทั้งเท้า ให้เวลาที่เราถอดให้ความรู้สึกอยู่ที่เล็บแต่ละเล็บที่กำลังถอดด้วยนะคะคือจริงๆไม่ใช่มือดึงเลยนะคะคือมองแล้วมันหลุดออกไปเองคือมองตรงนี้ความรู้สึกอยู่ตรงนิ้วนี้เล็บนั้นก็จะหลุดลงไป เล็บ20เล็บลงไปแล้ว พอต่อมาทันตาฟันทั้งหลาย ฟันในปากเราต้องจำฟันเราได้ซี่ไหนอุดไว้ซี่ไหนฟันดีซี่ไหนฟันเกถอดแต่ละซี่ลงไปทิ้ง มันจะหลุดไปเองนะคะเวลามองแต่ละซี่แต่ต้องข้อสำคัญหลวงตาให้หลักว่ามันต้องเป็นตัวเราที่ม้างอยู่เนี่ยคือตัวเราเพราะนั้นเรามีอัตลักษณ์อะไรที่เป็นของตัวเราเราต้องจับตัวนั้นน่ะทิ้งไปให้หมดค่ะ ตันตา แต่โจหนังแต่โจนี่ใช้เวลาหน่อย คงจะเคย ลอกเยื่อสละใช่ไหมคะ ลอกผิวเราเนี่ยแต่หนังหัวเนี่ย ลงมาไล่เราไปถึงนิ้วมือนิ้วเท้าถอดออกไปเหมือนลอกผิวสละค่ะ มันก็จะเหลือแต่เนื้อก็เหลือมังสังเนื้อ แม่ชีกำลังม้างธาตุดินเพราะนั้นแม่ชีจะไม่เห็นเลือดไม่เห็นอะไรแต่จะเห็นเป็นเนื้อแดงๆเฉยๆว่าไม่มีหนังหุ้ม แล้วก็ถอด รูดเนื้อออก เคยรูด เวลาเราทานพวกกระดูกหมูที่ต้มเปื่อยๆใช่ไหมคะมันรูดออกมาได้รูดแบบนั้นนะคะตั้งแต่หัว พอรูดหัวมา จมูกหูตาอะไรมันก็ลงมาหมดเหลือแต่กะโหลก ไล่อย่างนี้ทั้งตัว ถอดออกมาถึงหน้าอกแขนซ้ายแขนขวาลูดไปจะถึงนิ้วแต่ละนิ้ว ทั้งมือซ้ายแขนซ้ายแขนขวา ขาซ้ายขาขวา ตอนนี้เราจะเห็นตัวเนี่ยเหลือแค่โครงกระดูกแต่มีอวัยวะภายใน ใช่ไหมคะ วักกังม้าม หัตถยางหัวใจยักษ์นางตับกิโลมะกังพังผืด ดึงทีละอย่างทิ้งแต่ละอย่างมันจะหลุดทิ้งลงไปทิ้งไป อันตังลำไส้ใหญ่อันตะคุนังลำไส้น้อยลำไส้จะยาวหน่อยมันจะไปกองโตอยู่ข้างหน้า อุทยังอาหารใหม่กลิสังอาหารเก่า เราทานอะไรเมื่อเช้าอ่ะ มันอยู่ในกระเพาะเราเนี่ยอาหารใหม่ อะไรที่เราถ่ายไปเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ในลำไส้ใหญ่ นึกเห็นภาพมันจะลงไปกองหมดมัทเกมัทรุงคังเยื่อมังสมองศีรษะ เคยทานสมองหมูใช่ไหมคะ มันคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ ก็ทริคนิดนึงคือว่าแม่ชีจะมีจุดอ่อนว่าแม่ชีไม่รู้จักว่าม้ามมันหน้าตาเป็นยังไงก็ไปเปิด Google นะคะตัวไหนอันไหนนึกไม่ออกก็ไปเปิด Google เขามีทั้งนั้นนะคะ แต่ Google ที่ผ่าศพก็ถอดออกไปแล้วไม่มีให้ดูเราก็ต้อง บางอย่างก็ใช้สังขาร ผลิต พวกนี้ออกมาค่ะธาตุดินเนี่ย ก็จะเหลือโครงกระดูกนะคะรูเอ็นทั้งหลายอัฐิกระดูกทั้งหลายอัฐิเมงชังเยื่อในกระดูกสามอย่างนี้มาพร้อมกันได้ จะเริ่มจาก ด้วยประสบการณ์ตัวเองเนี่ยค่ะจะเริ่มจาก มือนิ้วมือหัวแม่มือข้างซ้าย หัวแม่มือจะมีกระดูกสองท่อน ดึงเอ็นออกก่อน ดึงเอ็นที่เกาะกระดูกสองท่อนนี้ไว้ด้วยกันพอเราดึงเอ็นออกกระดูกร่วงไปเอง ค่ะไล่ทีละนิ้ว นิ้วมือนิ้วเท้า แขนซ้ายแขนขวา ไล่กระดูกทีละท่อนถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงมันมีที่หลวงตาโพสต์อะค่ะเป็น วิดีโอที่เป็นโครงกระดูกอะค่ะแล้วเขาก็จะบอกกระดูกในตัวเราเนี่ยมีอะไรทางไงอย่างตัวอย่างอย่างกระเบนเหน็บเนี้ยเป็นกระดูกข้อเล็กๆต่อกันเป็นโค้งถอดทั้งตัวค่ะหลวงปู่สิมเคยพูดถึงว่ากระดูก300ท่อน เนี่ยค่ะเราถอดไปเรื่อยๆอะค่ะ ชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะ ตอนแรกแม่ชีเริ่มเนี่ยแม่ชีม้างตอนแรกเนี่ยเป็นชั่วโมงเราก็จะจบตอนนี้15นาทีก็จบละ คือเราทำไปแล้วมันจะจิตมันจะคุ้นเคยไม่อยากทำมันก็จะทำ <laughs> อะไรแบบนั้นนะคะอันนี้คือธาตุดิน ก็ถอดกระดูกลงไปทิ้งดินนะคะ ทีนี้สลายธาตุดินเนี่ยมันมีวิธีหลายอย่างแล้วแต่จริตเรา ของแม่ชีเนี่ยคือเนื่องจากวัดสัพปทุมเนี่ยวัดปทุมเนี่ยอยู่ข้างพารากอนเขาจะมีเครนใหญ่ๆแล้วเขาก็จะยกขึ้นยกลงอะไรอยู่เรื่อยแม่ชีก็มองเป็นมีเครนยกคานซีเมนต์แบบที่เขาใช้ต่อถนนนะคะที่เขาทาง เครนก็ปล่อยคานซีเมนต์นั้นลงไปทับ กอง อาการ20ที่ละกอง แบบ มันก็แหลกละเอียดไปกับพื้น แล้วก็สับให้มันละเอียด แต่จะเผามันก็ได้แต่ถ้าสับละเอียดเรานึกถึงเวลาเราเห็นตับบดอะค่ะเวลาเอาตับบดทาบนขนมปังอะไม่ใช่จะรูด ไปพื้นดินอย่างนั้นเลย เสร็จแล้วเราจะแยกไม่ออกแล้วไอ้ผงดินชิ้นไหนมาจากหัวผงดินชิ้นไหนมาจากกระดูกผงดินชิ้นไหนมาจากกระเพาะ มันเหมือนกันหมด ดินทั้งตัวเนี่ยกับดินที่พื้นที่เราทิ้งไปเนี่ยดินเดียวกันเนี่ยค่ะมันก็จะทิ้งได้ว่า มันไม่มีใครเป็นไม่ใช่ไม่มีใครเป็นเจ้าของดินของในกายของแต่ละคน กับดินของตามธรรมชาติคือดินเดียวกันอันนี้ก็จะวางธาตุดินได้
ค่ะ
ทีนี้ธาตุน้ำเนี่ยหลวงตาให้ทริคอันนี้ต้องกลับหลวงตาเมตตาชี้แนะว่าไม่ชีทิ้งลงทะเลเดิมไม่ชีไม่ทิ้งลงทะเลไม่ชีทิ้งตามบ่อทิ้งอะไรมันไม่ชัดหลวงตาบอกทิ้งลงทะเล ปิดตังน้ำดีน้ำดีสีเขียว ก็จะเป็นน้ำดีไหลลงไปบนทะเล มองภาพเหมือนกับเราอยู่กลางทะเลลึกอะค่ะเรายืนอยู่บนเรือที่กลางทะเล ทิ้งน้ำดีลงไป ตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลดปุโพน้ำเหลืองโลหิตตังน้ำเลือดที่ชัดมากคือเลือด เรามองเลือดเป็นสายลงไปในน้ำทะเลแต่แรกเราก็เห็นเป็นลามสีแดงแต่มันจะค่อยๆสลายกลืนไปกับน้ำทะเล มันจะไม่เหลือสีแดงในทะเลตรงนั้นเลย ไม่ว่าเราม้างธาตุน้ำอะไรจากตัวลงไปทั้ง12อันเนี่ยลงไปในทะเลไม่เคยเปลี่ยนสีน้ำทะเลได้น้ำทะเลก็ยังเป็นสีฟ้า น้ำเดียวกัน น้ำในตัวกับน้ำข้างนอกน้ำเดียวกันไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันเป็นธรรมชาติ ถึงจุดหนึ่งเขาให้เรายืมมาใช้เท่านั้นเอง เรา ขี้ตู่ธรรมชาติเอามาหลอกว่าเป็นของเรา จริงๆมันไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยไม่มีจริงๆค่ะ ธาตุลมก็ลมหายใจอันนี้ง่าย ยืมมาคืนไปยืมมาคืนไปแยกออกไหมคะเนี่ยที่หายใจออกไปนี้มันอยู่ตรงไหนบนหน้าเหรอ อากาศเหมือนกันหมด อันนี้ธาตุไฟในที่ไม่ฉีดติดแล้วหลวงตาก็บอกว่าให้คืนพระอาทิตย์แต่อันนี้วันนี้ได้โดยบังเอิญคือพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันเห็นเป็นเหมือนกับพลังคลื่นความร้อนกระจายไปรอบตัวเลยค่ะ แล้วก็จิตมันก็อ่ะนี่มันก็เหมือนกับความร้อนรอบตัวอากาศมันร้อนด้วยนะคะตอนคือมันความร้อนในตัวความร้อนนอกตัวความร้อนเดียวกัน มันเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่อะไร ธาตุไฟในตัว กับไฟข้างนอกเหมือนกัน ดินน้ำ ลมไฟ ไปหมดแล้วแล้วทีนี้ก็จะวางได้ทีละธาตุแต่ช่องว่างเนี่ยมันง่ายช่องว่างในตัวสามารถให้ลำไส้ขยับสามารถให้อะไรเคลื่อนไหวได้กับรอบตัวเนี่ยช่องว่างเหมือนกัน หลวงตาเจ้าค่ะอันนี้ที่ทำได้เนี่ย แม่ชีถอนอธิษฐานรายที่4สำเร็จเจ้าค่ะ ถึงแม่ชีจะเวลาที่แม่ชี ตอนแรกเริ่มจากฟังธรรมหลวงตาไม่รู้เรื่องเลยแม่ชีก็ถอนอธิษฐานได้ รวมแล้วถอนได้3ลายถอนได้3ลาย ปล่อยวางได้ถึง ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม
เอาไม่ตั้งเข้าไป
วันนี้ มาครั้งนี้เนี่ยถึงได้ จิตมันบอกมาเองว่าเรายังผูกไว้อีกลายหนึ่ง ผูกพันไว้อีกลายหนึ่ง เป็นสาวกของ องค์ท่านหนึ่งค่ะ แล้วก็จิตบอกเลยว่า เรายัง ไม่ได้ขอถอนความเป็นสาวก ท่าน ก็มาถอนที่นี่แหละค่ะก่อนหน้าวันสองวันนี้ก็ถึงได้ ทิ้งธาตุไฟได้ ค่ะ ก็อยากจะที่พูดเนี่ยอยากจะบอกพวกเราว่า ถอนอธิษฐานที่หลวงตาย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยสำคัญมาก แม่ชีขอขมาได้ สำเร็จ ค่ะลายหนึ่งถอนอธิษฐานตอนนี้รวมแล้ว4ลาย ถ้าถอนได้จากใจจริงๆเนี่ย ทำทะลุถึงใจได้ง่าย ค่ะ ก็และอะไรที่เราไม่ชัด Google บอกได้หมดนะคะ เรา <laughs> Google บอกได้หมดคือม้าหน้าตาเป็นยังไง Google ก็บอกได้นะคะอันนี้คือ วิธีหนึ่งที่แม่ชีทำจริงๆแล้วยังมีพิจารณาความตายพิจารณาอสุภะแต่ก็ขอเล่าแค่อันนี้ก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะแล้วตอนที่แม่อ๋อ
สาธุ เอาเลยอ่ะ
ค่ะแล้วที่แม่ชีบอกว่าสำเร็จธาตุเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
อย่าใช้คำว่าสำเร็จธาตุเลยค่ะนะไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้เขาบอกอะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ปล่อยวางธาตุ
อ๋อปล่อยวางธาตุ
ปล่อยวางคือไม่ยึดว่าเป็นของเราไม่ยึดว่าเราจริงๆตัวเราไม่มี
ฮะ
เรายืมเข้ามาทางนั้น
อืม อืม
และที่ทำอีกอย่างอันที่ทำอันนี้คือเรียกว่าอนุโลม
ค่ะ
แต่ไม่ใช่จะปฏิโลมกลับด้วย
เข้าใจอะไรนะคะ
ปฏิโลมกลับปฏิโลมกลับคือ ไม่ใช่ย้อนกลับเข้ามาเป็นตัวเรา
ดึงเข้ามาใหม่หมดใช่ไหมคะค่ะ
คือ ขา ไอ้ที่มันเป็น
ดึงกลับมาใหม่หมด
ผงอยู่กับพื้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันประกอบกันขึ้นมาเป็นโครงกระดูกก่อนแล้วก็ประกอบเอาอวัยวะใส่เข้าไปแล้วเอาเนื้อฉาบเอาหนังคลุม
อืม
แล้วก็ใส่เล็บใส่ฟันใส่ขนคิ้วขนืตา
อ ม
ใส่ผมกลับมาเป็นตัวนี้แต่จิตไม่ชีมันจะตะโกนว่าให้ยืมใช้ชั่วคราวนะ ไม่ใช่ให้เธอเลยนะ
อ่า
ถึงเวลาจะเรียกคืนต้องคืน เนี่ยมันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ของเราแล้วมันก็ไม่เที่ยง
คือมันเลยรู้เองเลยจากใจเลยใจเขารู้เองเลย
ค่ะ คือเวลาที่ รู้ถึงใจเนี่ยปฏิกิริยาทางกายมันเกิดเยอะนะคะวันนี้พอปล่อยวางธาตุไฟได้ไม่ใช่นั่งร้องไห้ไม่รู้จะทำไงจะขาหลวงตาก็ไม่ได้ก็ไปนั่งร้องอยู่หน้าพระพุทธเจ้าองค์ขาวแล้วก็หมอบกราบท่านแล้วความสงบมันก็เกิด ก็หยุดร้องก็สงบได้ค่ะคือเราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองค่ะ
แม่ชีก็เลย รู้ว่าไม่มีความรู้สึกเป็นตัวเอง อยู่ แล้ว
ไม่ทราบเลย
คือไม่เชื่อแล้วว่ามีตัวเองใช่ไหมคะ
ไม่มีตัวตนนะคะไม่มีค่ะทุกคนไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตน ใช่
เราสมมุติมันขึ้นมาเราไปคิดตู่ธรรมชาติเขา
อ่า แต่ว่านี่เรารู้จากใจหลายหลายคนเราก็พูดเช่นนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับแม่ชีเนี่ย คือ จากใจเลยรู้เลยว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นการสมมติขึ้นมาเฉยๆใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ แต่มันก็มีเวลาหลงนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราหลงอย่างเวลามีภาษาแรงๆมากระทบเนี่ยจะรู้เลยถ้าเราหวั่นไหวคือเรามีตัวตนไปตั้งละเพราะนั้นเราต้องวาง
ค่ะ มี ตัวมารับแล้ว ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ มีใครจะซักไม่ชีไหมให้ละเอียดมีไหม ละเอียดพอไหม ละเอียดไม่พอซักอีกมีไหม ตอนนี้ตัวอย่างแม่ชีจอมจิตบางที่แม่ชีจอมจิตเดี๋ยวเขาข้ามไปนี่ก่อนนะให้แม่ชีกันข้ามแม่ชีจอมจิตเดินทางมาไกลจากจังหวัดเลย เพิ่งมาถึงอ่ะ
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ นึกจะเล่ามันเล่าไม่ออก แต่กราบเรียนหลวงตาอย่างนี้คือ เลิกทำแล้วเจ้าค่ะ ไม่หาอะไร อีกแล้ว เพราะมัน แต่ละสิ่งมันไม่มีอะไรที่มันมีที่มันเป็นจริงเลยอะหลวงตา สิ่งหนึ่งที่ชีได้จากหลวงตาก็คือการถอนอธิษฐาน ซึ่ง รู้ว่าปรารถนา พุทธวงศ์เจ้าค่ะ ซึ่งการถอนซ้ำหลายครั้งมาก ครั้งหนึ่งนี่ปาก ไม่ไปเลยเจ้าค่ะ มันจะไปปรารถนาเป็นแต่พระพุทธเจ้า จนวันหนึ่งที่หลวงตา สอนว่า ต้องเด็ดขาดลงไปเลย มันหยุดกึกแป๊บหนึ่งค่ะหลวงตาแล้วมันก็ เอา นิพพานชาตินี้แหละ หลังจากนั้นก็เพียร
นิพพานเดี๋ยวนี้ไม่มีชาตินี้
นิพพานเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ก็จนเพียรที่จะถอน มันก็เริ่มรู้สึกว่าแรงที่มันดึงเรา มันก็เบาไปเบาไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ แล้วก็ จากที่หลวงตา เคย พูดกับโยมคนหนึ่งว่าเหมือนกับทำกำลังดีๆแล้วก็ มันเหมือนมันมีอะไรสะดุดนะคะแล้วหลวงตาก็ สอนให้อธิษฐาน อะไรที่สิ่งที่เป็นที่ติดขัดที่มาบังที่มาอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็อาศัยพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะแล้วก็คุณครูบาอาจารย์คุณบุญเราเนี่ยค่ะ ก็ช่วยขจัด ตรงนี้ไปเจ้าค่ะ ทำให้ทำเข้าสู่ใจ คือสิ่งหนึ่งที่ฟังจากหลวงตาได้เรื่อยๆคือหลวงตาจะสอน วิธีในการที่จะ อธิษฐานเชื่อม หรือแก้ปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันมาบัง มาเป็นบังเป็นอุปสรรคในการที่เราจะเข้าธรรมเข้าถึงธรรมรู้ธรรม ตรงเนี้ยซึ่งชีก็เพียรอธิษฐานตามตลอดเสมอๆเจ้าค่ะ มันก็ทำให้ความ การฟังหรือการความเข้าใจมันง่ายขึ้น จนบางครั้งก็รู้สึกว่ามันก็เข้าใจได้ง่ายๆกว่าที่ผ่านมาเจ้าค่ะ สิ่งหนึ่งที่ปฏิบัติเสมอก็คือการฝึกพลังลมปราณนะเจ้าค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนก็ ไม่ทราบก็ทำตามที่หลวงตาสอนอย่างเดียวค่ะ จนกระทั่งเรารู้สึกว่า การฝึกพลังลมปราณเนี่ย มันได้ฐานของความสงบที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็เป็นได้ง่าย ก็จะเพียรทำตรงนี้ค่ะก็เราก็จะเห็น สภาวะในการที่เห็นกายเห็นจิต ธาตุรู้ ได้จากการฝึกพลังลมปราณเนี่ยแหละเจ้าค่ะ แล้วตอนหลังก็การฝึกเสร็จ จิตสงบ จิตก็จะพิจารณา ถอดกระดูกเจ้าค่ะ เหมือนพิจารณาให้กระดูกธาตุกระดูกสลายลงเป็นผง แล้วก็หายไปสู่ธรรมชาตินะเจ้าค่ะ ซึ่งเมื่อจิตสงบแล้วก็ ฝึก ตรงนี้ทำให้รู้สึกว่า จิตมันปล่อยวางได้ดีขึ้นนะเจ้าค่ะ แล้วชีก็ดูจิตในระหว่างวันนะเจ้าค่ะ ว่า เหมือนสิ่งนี้เกิดดับเกิดเอง จิต มันก็จะปรุงของมันเอง โดยธรรมชาติของเรา โดยเราไม่ได้ไปทำอะไรมันนะคะมันก็เกิดมาจาก ความว่างแล้วก็ดับไปสู่ความว่างอะเจ้าค่ะ ในระหว่างวันก็จะมีพิจารณากายถอดกระดูกไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ จนกระทั่งเช้าวันก่อนก็ พิจารณา เคลื่องกระดูกออกไปจากหัวจากแขน จากโครง แล้วก็ค่อยๆสลายสลายสลายเป็น ชิ้นเล็กชิ้นน้อย หายไปสู่พื้นดินนะเจ้าค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่าความเป็นตัวตนของเราเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงนะเจ้าค่ะ สิ่งที่ปรุงขึ้นมาเป็นตัวเรา ก็เป็นแค่ความคิด ขึ้นมาในขณะหนึ่ง ซึ่งเราไม่หลงไปกับสิ่งเนี้ย มันจะทำให้เราเห็นได้เลยว่าความเป็นตัวตนเราไม่มีอยู่จริง มีแค่สังขารสิ่งที่ปรุงขึ้นมา จากความว่างแล้วก็ดับสู่ความว่าง โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเจ้าค่ะ ซึ่งธรรมชาติอันนั้น เขาก็เป็นของเขาเองอยู่อย่างนั้น เจ้าค่ะ
สาธุ แม่ชีนุ้ยกับแม่ชีจอมจิตเนี่ยไอการเดินทางมาตามอริยมรรค อริยผลเนี่ยแน่วแน่ดีมาก ก็ถูกต้องแล้วตามทางอริยมรรคผลเนี่ย ขอให้มีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียร มีหิริโอตตัปปะมี ขันติอดทนอดกลั้นข่มใจระงับยั้งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลสอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย แล้วก็ เนี่ย ย่อมจะมีมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดได้ อันนี้ต้องมีความต่อเนื่องนะ มีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเพราะว่าเดินทางมาถูกทางแล้วล่ะยังไงก็ต้องไปจบปลายทางที่ถูกต้อง เหมือนกับคนที่เดินทางจากกรุงเทพมาหาหลวงตาที่เนี่ย เมื่อเดินมาถูกทางแล้วมันก็ต้องมาถึงที่นี่จนได้นะ ถ้าเขาไปทางอื่นนะเอาไปตามถนนสายอื่นไปทางอื่นหลงไปทางอื่นมันก็ไม่มาไม่ถึง แต่ก็เดินมาถูกทางแล้วยังไงก็ต้องมาถึงจนได้นะ นั่นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันง่ายการเดินทางเพราะว่ามี GPS บอกทาง คนไม่เคยมาก็มาตาม GPS เขาก็เนี่ยขับรถมาจากนครศรีธรรมราชไปจากทางใต้บอกไม่เคยมาเลย ฟัง YouTube หลวงตาแล้วอยากจะมาหาขับรถมาเลยอย่างเงี้ย เขาก็มาได้เพราะมี GPS บอกทางแม่นยำ ทางแห่งอริยมรรคอริยผลเนี่ยพระพุทธเจ้าทำทาง GPS ไว้แม่นยำมากและละเอียดกว่าอีก ขอให้เดินตามทาง GPS ที่พระเจ้าทำไว้เถอะ ยังไงมันต้องถึงจุดหมายปลายทางคือมันถึงเบียบมันถึงพุทธธรรมสถานปัจจคีรีหรือถึงมรรคผลนิพพานอย่างแน่แท้ ใน อธิษฐานก็ สำคัญที่สุดนะที่บอกว่าถอนอธิษฐานเนี่ยใครที่ถอนอธิษฐานแล้วแต่ไปโกหกพุทธเจ้าโกหกหลวงตาบอกว่าหลวงตาบังคับให้ถอนความจริงไม่อยากจะถอนหรอก เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าถอนจริงๆจากใจอ่ะ ถอนแล้วขอเข้ามาจริงๆให้ขาดที่ใจถอนคำสาปแช่งให้ขาดที่ใจแล้วก็แผ่เมตตาแผ่ในอธิษฐานนะทำไว้ให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเนี่ย เป็นจริงที่ใจถอนจริงที่ใจอันเนี้ย ทำมันก็เกิดจริงที่ใจเลยมันไอ้อภินาอะไรติดขัดมันก็ทะลุไปหมด ต้องถอนให้ขาดนะถ้าถอนไม่ขาดโอ้ปฏิบัติยังไงก็ไม่ไปยังไง ดีมากแล้ว นะอย่ามีความเป็นอยู่ด้วยความประมาทนะ อย่าประมาทในกิเลสและอย่าประมาทในธรรม